เทศบาลตำบลคำม่วงจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะซึ่งงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อให้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามไว้ให้อนุชนรุ่นหลังนะคะได้รู้จักในขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาค่ะโดยในปีนี้นะคะมีการจัดการประกวดขบวนสร้างสรรค์ค่ะเพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์หลากหลายทางด้านวัฒนธรรมของชุมชนในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะหรือว่าวันนี้นี่เองอ่ะแล้วก็มีการจุดบั้งไฟขึ้นสูงเพื่อบูชาพญาแถนณบริเวณทุ่งใหญ่ทางออกไปบ้านโพนแพงตำบลทุ่งคลองอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ